สวัสดีครับทุกคนผม zalvo และขอต้อนรับเข้าสู่ patch 11.20 ขอเตือนด้วยความรักและความหวังดีไว้ก่อนเลยครับว่าในคลิปนี้ผมอาจจะเดือดเป็นพิเศษ เพราะว่ามีแต่อะไรให้เดือดให้โมโหทั้งนั้น ก็มาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างถึงทำให้ผมโมโหได้ขนาดนี้ มาดูจุดที่เด่นที่สุดใน patch นี้กันดีกว่าเลยครับ ไอเทมแห่งแสงจะโผล่มาอีกครั้งให้หยิบในครั้งที่ 2 ในรอบ 5-1 ว้าว เขาย้ำไว้ข้างบนนิดหนึ่งด้วยครับว่าในเมื่อเราถึงโค้งสุดท้ายของ TFT 5.5 ก็เลยจะกระจายความสนุกแจกไม่ยั้งให้กับทุกคนเลยทีเดียวยังไง World ก็จบแล้วความ balance ไม่ต้องมีเราเลยแจกไอเทมแห่งแสง 2 รอบเลยทีเดียว ค่อนข้างตอบโจทย์ผมนิดนึงชอบมากๆนะตรงเนี้ยที่ว่าในเมื่อไม่นานนี้ผมก็ทำคลิปบอกว่ารีวิว TFT 5.5 ว่าเป็นเซตที่สนุกน้อยที่สุด เพราะว่าคอนเซปต์มันอยู่แค่ไอเทมอ่ะพอเราจำกัดคอนเซปต์อยู่แค่ไอเทมปุ๊บมีแค่ไอเทมแห่งแสงรอบ 3.6 พอหยิบปุ๊บก็จบไอเทมแห่งแสงมีเป็นแบบ 20-30 เราหยิบมาแค่ชิ้นเดียวจาก 5 ชิ้นที่สุ่มมา คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบ limit ความสนุกของเกมไปเยอะมาก แต่ก็มองในอีกแง่นึงมันก็ balance ดีแจกไม่เยอะเกิน พอมาตอนนี้มีชิ้นที่ 2 ในรอบ 5-1 ในรอบที่คนเขาได้ comp กันหมดแล้ว นั่นหมายความว่าเราก็ต้องพึ่งดวงอีกครับ ว่าเราจะได้ไอเทมดีๆที่เข้ากับ comp เราหรือไม่ หรือชาวบ้านชาวเมืองที่เขารวยๆกันเนี่ยที่เขานำเราอยู่เนี่ยเขาจะได้ไอเทมที่ดีกว่าเดิมอีกไหมทำให้เราแบบแพ้ไปเลยเพราะเขาได้ไอเทมที่ดีกว่าในชิ้นที่ 2 เป็นจุดที่สนุกสำหรับคนที่เบื่อใน TFT patch นี้แล้ว แต่เป็นอะไรที่ทำให้คนที่พยายามไต่ rank เป็นคนที่พยายามเล่นจริงจังอยากจะขึ้น rank ก่อนจบซีซั่นเล่นได้ยากขึ้นมากๆ เพราะว่าเราก็ต้องมาพึ่งดวงกันอีกครั้ง แต่ก็ยอมรับว่าเป็นอะไรที่ทำให้สนุกได้จริงครับทำให้คนที่เบื่ออย่างผมเองนิดนึงเนี่ยได้กลับมาเล่นอย่างสนุกขึ้นมากด้วย ต้องมารอดูกันครับว่าจะเละตุ้มเป๊ะขนาดไหน ถุงสงสารครับผมถุงสงสารมีการปรับเพิ่มขึ้นนิดนึง เป็นอีกหนึ่งระบบที่ค่อนข้างดีพอสมควรครับ ถุงนี้ก็จะ drop ไอเทมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเงินไอเทม อาจจะเป็นตัวละครก็ได้ โดยถุงสงสารนะครับจะมีการปรับโดยที่ว่าจะเพิ่มโอกาสการ drop ไอเทม rare ขั้นสูงนะครับเป็นถึง 18% เลยทีเดียว และมีการ drop ไอเทมแบบใหม่เข้ามาครับแบบเป็น very rare ก็คือ rare สุดๆไปเลย มี 3 แบบครับผมก็คือ drop ไอเทมชิ้นส่วน 8 ชิ้น drop Force of Nature 3 อัน Nego Health 2 บวกกับ 20 โก oh my god อะไรจะเละตุ้มเป๊ะแจกกระจายขนาดนี้ <laughs> โอกาส drop ค่อนข้างน้อยครับ ไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำแต่ว่าถ้า drop มานี่ก็คือบันเทิง ก่อนจบซีซั่นนี้น่าจะเจอกันสัก 2-3 รอบเลยทีเดียวไอ้พวก drop แปลกๆแบบนี้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของระบบครับ สั้นๆ ได้ใจความแต่ก็รับรู้ได้ถึงความหายนะที่จะมาถึงเลยทีเดียว ต้องมาดูกันครับว่าระบบเปลี่ยนพวกนี้จะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูในส่วนของเผ่ากันดีกว่าครับ รอบนี้ patch นี้เผ่าเปลี่ยนค่อนข้างเยอะครับผม เผ่าเกียรติชังไงจะใครล่ะ ได้ buff ที่เกียรติชัง 4 อีกแล้วครับผม แล้วก็เกียรติชัง 5 ด้วย มีการ buff พลังโจมตีของไซออน แล้วก็ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามเลเวลของดาวในตัวของเกียรติชังอีกที่เกียรติชัง 4 แล้วก็เกียรติชัง 5 เป็นการพยายามครั้งที่ 3 แล้วมั้งใน patch หลังๆเนี่ยที่พยายามจะ buff เกียรติชัง 4 และ 5 ซึ่งเกียรติชังมันเก่งอยู่แล้วครับผม คนอาจจะเล่นเกียรติชัง 3 มากกว่าเพราะมันลงตัวมากกว่า แต่ว่านั่นหมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย คนที่ได้สัญลักษณ์เกียรติชังเพิ่ม หรือว่าใส่คาริต้าเพิ่ม คือช่วงหลังๆเราจะไม่ใช้คาริต้า เราจะใส่ฟิดเดิลไปในคาริต้า ส่วนตัวอื่นก็ยังอยู่ นั่นหมายความว่าเกียรติชัง 4 กับเกียรติชัง 5 อาจจะมีที่ใน meta มากขึ้น พูดถึง meta ครับ มีคนได้ยินแวบๆเขาก็เลยได้ buff เต็มไปหมดเลย มังกร number one ของพวกเราได้ buff เต็มไปหมดเลยครับ มังกรมีการ buff นะครับ ถามว่าเอ้ย comp นี้มันจะ buff ยังไง มันไม่มี stat อะไรเลยไม่ใช่เหรอ buff เงินไงพ่อหนุ่ม มังกร 3 นะครับ จะมีไข่ที่จะฟัก 4 ฟอง โดยจะออกกลายเป็น 4%ก็คือได้ของดีๆ มากขึ้นไปอีก แล้วก็มังกร 3 อีกอันนึงครับผม มูลค่าหรือคือราคาของที่มันจะ drop จากไข่เนี่ยจะเพิ่มเป็น 3.1 โก แค่นี้ยังไม่พอครับผมมังกร 5 ไข่ฟองยักษ์ไข่ทองคำฟองใหญ่ๆ ที่จะ drop ใน 5 turn เพิ่มขึ้นเป็น 2%แล้วก็มูลค่าพื้นฐานของไข่จะเพิ่มเป็นประมาณ 7 โกเลยทีเดียว แล้วก็เพิ่มไข่ชนิดใหม่ครับผมที่จะเป็นฟองใหญ่ 5 turn เหมือนกัน จะสามารถ drop Force of Nature ที่สวยเทพ 2 ชิ้น แล้วก็ไฮเบอร์ดิเกอร์ 3 ตัว ไอ้เหี้ย คือมึงให้ไฮเบอร์ดิเกอร์ 2 ดาวกูเลยนะ แค่ให้ไฮเมอร์ดิงเกอร์ 1 ตัวก็โกงแล้วครับ เพราะมันทำให้มังกรได้ตัว carry มาแล้ว นี่คือ drop ไฮเมอร์ 3 ตัวที่จะทำให้ไฮเมอร์มันเป็น 2 ดาวก็คือเก่งเลยอะ ถ้าได้ไข่ฟองนี้คือแบบเก่งเลยอะนั่นหมายความว่าคนที่ได้มังกรอย่างรวดเร็วอะบางคนที่แบบมังกรมันเลือกอะมังกรให้พรอะมันจะมีโอกาสได้ไฮเมอร์แบบรวดเร็วมากๆ แล้วคือใครได้ไฮเมอร์ 2 ดาวในช่วงต้นเกมหรือแบบช่วงกลางเกมอะคือโอกาสชนะเยอะมาก มังกรแม่งได้ buff อีกแล้วทั้งที่มังกรก็เก่งอยู่แล้วนะครับในปัจจุบัน หวนคืนนะครับโดน nerf ที่หวนคืน 6 แล้วก็หวนคืน 8 อันนี้ค่อนข้างงงนิดนึงเพราะว่าจากเกมที่ผมเล่นมาเนี่ยหวนคืนน้อยนะ หวนคืนมันมีเว้ยแต่มันประมาณแค่ 2 หรือหวนคืน 4 คือใส่แค่เทรสใส่แค่เวนอาจจะใส่แค่มิฟอร์จูนเฮคาริม อาจจะมีดาเวนอาจจะไม่มีเวนแค่นี้ก็ 4 ตัวแล้วแล้วคือใส่แค่ 4 ตัวเนี้ย หลังๆเราอาจจะไม่ได้ใส่เวียโก้เพราะอาจจะหาไม่เจอเวนก็ไม่ได้ใส่ เลยคิดไม่ออกว่าเขาจะ nerf ที่หวนคืน 6 และหวนคืน 8ทำไม แต่ก็แปลกๆครับ แต่ก็ต้องรอดูว่าอาจจะเป็นยังไงต่อไป พลยิงครับผมหนึ่งใน comp โปรดของผมที่หายไปนาน อาจจะเป็นอฟิลิออสมากกว่าไม่ใช่พลยิง ได้ buff ที่พลยิง 4 โดยจะยิงเร็วขึ้นครับผม แล้วก็พลยิง 6 แปลกที่เขามา buff พลยิงนะ เพราะว่าพลยิงมาเล่นยากมากเลยนะใน meta เนี้ย meta นี้มันเป็น meta แห่งตัว burst เวลคอร์ดคาม่าไฮเบอร์ดิงเกอร์มัน burst ได้หมด พลยิงมันใช้เวลาในการยิงอ่ะ และพวกเวนพวกวารัสอะไรแบบนี้หรือแอดก็ตามเนี่ย พอมันไม่มีของอ่ะมันไม่ค่อยทำ damage เยอะขนาดนั้นย้ายมาทำ CC บ้างมันมีแบบ support บ้าง แต่แบบอย่างเวนอย่างเงี้ยคือถ้าไม่มีของถ้าไม่เป็น 3 ดาวคือแบบไม่ดีเลย ดังนั้นหลังเกมเราถึงใส่แค่อฟิลิออสกับอาร์คชานแค่ 2 ตัว เขาเลยอาจจะ buff มาให้คนเล่นพลยิง 4 เพิ่มขึ้น อยากให้ comp พลยิงกลับมา แต่มันก็ยากอะ่ะพลยิงมันเป็น comp ที่แบบค่อนข้างใช้ของทุกตัว มาดูผู้พิทักษ์กันดีกว่าครับหนึ่งใน comp ที่ยอดนิยมมากๆโดน nerf ผู้พิทักษ์ 3 แล้วก็ผู้พิทักษ์ 6 ในแง่ของความเร็วโจมตี และในโล่ก็โดนเหมือนกันครับที่ผู้พิทักษ์ 6 ผมไม่เข้าใจ ผู้พิทักษ์มันอุตส่าห์ rework มา พอมีคนกลับมาเล่นบ้าง หลายๆครั้งที่ผมไปเล่นเกมธรรมดา มีแต่คนคุยกันว่าผู้พิทักษ์แม่งกระจอกอย่าหยิบไปเลย คนที่จะหยิบคือแบบแพ้แน่นอน ผมกำลังเล่น comp นั้นนะแล้วคือมันคือ comp โปรดผมอะเสียใจสุดๆ เลยมาดีใจตอนที่มันได้ rework ได้ buff มาบ้าง แล้วก็โดน nerf อีกแล้ว ไม่เข้าใจว่ามันจะ nerf comp ที่แบบพึ่ง กำลังกลับมาเล่นได้ทำไม ในเมื่อ comp ที่กำลังกลับมาเล่นได้คือแบบมันไม่ได้ core meta ขนาดนั้น ที่ core meta แม่งพวก Draven เริ่มมี Kayle มีไฮเมอร์อะไรพวกนี้ ผู้พิทักษ์นี่คือแบบกำลังกลับมาแล้วอะแล้วคือแบบมัน nerf อีกแล้วปะทะครับผมมีการเพิ่มพลังโจมตีต่อวินาทีที่ปะทะ 3 แล้วก็ปะทะ 6 แล้วก็โอ้ทุกปะทะเลยนี่หว่า ก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้ make sense สุดๆแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าปะทะคือเพิ่งโดน nerf มาเอง พี่แจ็คก็เพิ่งโดน nerf มาใหม่ใน patch ที่ผ่านมา ก็เพิ่งมา buff ใหม่ คือผมไม่เข้าใจหลายๆ comp เลย ในทั้งหลายๆ patch เนี่ย มัน nerf buff nerf buff จนสุดท้ายมันเหมือนอยู่กับที่อ่ะ ก็ต้องมารอดูกันละกันครับว่าเป็นยังไงต่อไป ต่อไปก็ผมเจ้านรกมีการ nerf เจ้านรกที่เจ้านรก 6 แล้วก็เจ้านรก 8 อีกแล้วเหรอ ไม่ค่อย make sense นะผมว่าหลายๆคนอาจจะคิดไม่เหมือนผมนะแต่ผมว่าคือเจ้านรกเลยตอนนี้ที่ยืนน้อยมากๆเลยนะครับ มีแค่ 2 comp ที่เล่นเจ้านรกได้ คือน้องทิปที่ก็ค่อนข้างลำบากอยู่เพราะว่าต้อง slow roll แล้วก็มี slow roll ของเจ้านรกปกติ เพราะว่าเคล็ดกลับมา ผมไม่นับ comp ทีโมละกัน comp ร่างทรงทีโมมันไม่เชิงเป็นเจ้านรกมันเป็นร่างทรงแหละ comp ทิตาน่าต้องเสี่ยง slow roll คนเลยเล่นน้อยแถมทิตาน่าเพิ่ง rework มาใหม่ดีจริง แต่ว่าคนก็ยังไม่กล้าเสี่ยง ก็พอมีคนเล่นอยู่ แต่มันไม่เหมือนแต่ก่อนที่เก่งๆไปเลย เจ้านรก 6 reroll ปกติ slow roll ที่เลเวล5คนเริ่มกลับมาเล่นเพราะว่าเคลสแบกได้ แต่ก่อนมีแค่ซิกพอแบกหลังๆคือเคลสได้ buff มาพอเอากลับมาแบกได้ มัน nerf เจ้านรกอีกแล้ว nerf comp ที่แบบกำลังจะหลุดจาก meta ไปแล้วอะไม่เข้าใจว่ามัน nerf ทำไม คือแน่นอนมันมีบางเกมที่แบบมันจะโกงเกินเจ้านรกแบบทองเต็มไปหมดเลย แต่มันไม่ใช่ทุกเกมและเจ้านรกเป็น comp roll นั่นหมายความว่าถ้าคน roll พร้อมกันตอนที่อยู่เวล high เยอะโอกาสเจอมันน้อยมาก จะมีแค่คนเดียวที่มันจะหลุดไปได้ เลยไม่ค่อย make sense ว่ามันจะ nerf ทำไมอีกแล้ว เซอร์เวครับผมโดน nerf ที่เลเวล3ก็ไม่ค่อย make sense นะเซอร์เวเขาไม่เล่นกันสุดนะ ผมไม่เข้าใจเซอร์เวเขาไม่ค่อยเล่นกันสุดนะนานๆทีจะเจอเล่นเซอร์เวสุดเพราะมันต้องใช้สัญลักษณ์และคือแบบ nerf เซอร์เวแบบขั้นสุด ที่ต้องใช้สัญลักษณ์ด้วยอะไรแบบนี้ ผมรู้สึกว่ามันแบบเขากำลังพยายามทำอะไรอยู่ <laughs> คือไม่เข้าใจว่าเขากำลังพยายามทำอะไรอยู่ อันนี้คือสัญลักษณ์2ชิ้นเลยนะครับ คือถ้าคนทำได้คือแบบมันโกงไปเลยเหรอ ก็ควรเป็นอย่างนั้นป่ะ หาสัญลักษณ์เสริมเวท2ชิ้นในรอบเดียวในเกมเดียวนี่คือมันไม่ง่ายนะครับ <laughs> คือต้องได้ทั้งสัญลักษณ์หรือแบบได้ทั้งตะหลิวเยอะมากเลยนะ มัน nerf ที่เสริมเวทสุดที่แบบจะพยายามแบบนี้มันไม่ค่อยคุ้มมันไม่ค่อย make sense นะจะพยายามไปเพื่ออะไรในเมื่อมันโดน nerf แบบนี้ ควรจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นต่อไปมากกว่า คิดว่ารีวิวเผ่าแล้วเดือดแล้วมาดูแชมเปี้ยนครับแชมเปี้ยน 1 บาท เคลสโดน nerf เขาบอกว่าเคลสเป็นตัว 1 บาท 3 ดาวที่ค่อนข้างโกงเกินไปก็เลย nerf บ้างไม่ให้มันโกงเกิน ก็มัน 1 บาท 3 ดาวอะตัว 3 ดาวควรจะมีที่ยืนและคือมันตัว 1 บาท 1 บาท 3 ดาวอะคนที่จะได้ 1 บาท 3 ดาวคือต้องมีโชคนิดนึงแหละคนที่สุ่มปกติมันไม่ได้ 3 ดาวหรอกโอกาสมันน้อยมากครับ ต้อง slow roll เคลสโดน nerf พลังโจมตีพื้นฐาน แล้วก็โดน nerf เปอร์เซ็นต์พลังโจมตีที่จะเพิ่มขึ้น คือพูดง่ายๆมันจะตีเบาลงอะ ไม่เข้าใจอย่างที่ผมเพิ่งบอก comp เจ้านรกมีที่ยืนน้อยมากๆ และเจ้านรก slow roll ก็คือเจ้านรกที่มันจะสีทองไปหมดเลยเจ้านรก6อะไรแบบนี้มีที่ยืนเพราะว่าเคลสเลยนะ ไม่เข้าใจว่ามันจะ nerf ทำไม เพราะว่าเจ้านรกตอนนี้นี่คือแบบคนเริ่มหยิบน้อยมากๆ เพราะว่าไปเล่นอย่างอื่นที่มันแบบสุ่มธรรมดา play safe เล่นปกติเลยว่า up ปกติไปดีกว่า คนที่จะ reroll เจ้านรกคือแบบรอบนั้นคือเจ้านรกออกมาจริงแล้วหลายครั้งที่ผมเล่นถึงเจ้านรกจะออกเยอะแต่ผมก็ไม่เล่นแล้วเพราะรู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไปเราตามเกมก็ไม่ทันถ้าเราไม่เกิดถ้าเราไม่ได้3ดาวเราต้อง level up อีกเยอะไปเลย และนี่มัน nerf เคลสตัว carry หลักตัวใหม่ เพราะว่าทีโม่กว่าจะมาคือหลังเกมใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาเคลสไปก่อนและนี่คือมัน nerf เคลสอีกแล้วแย่มากๆต้องมาดูแล้วกันครับว่าเคลสจะยังเล่นได้อยู่ไหมเพราะว่าถึงจะโดน nerf แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเล่นไม่ได้แต่แค่มันจะเล่นได้ดีกว่าน้อยลง เวนครับผม True Damage ของ skill passive โดน nerf โดน nerf ที่เวน2ดาวและเวน3ดาวแถมโดน nerf พลังโจมตีพื้นฐานอะไรอ่ะ ผมบอกมาหลายๆ patch ที่เขา buff เวนแล้วว่าเวนเป็นตัวที่ต้องระวังถ้า buff เยอะเกินไปเวนจะเป็นตัวที่ทุกคนจะสุ่มหาอย่างเดียวเลยถ้า nerf เยอะเกินไปก็จะไม่มีใครยุ่งกับเวนเลยแต่ประเด็นคือในปัจจุบันเวนก็เป็น comp ที่พยายามตะเกียกตะกายอยู่ใน meta เพราะอะไรครับเพราะ1เวนเป็น comp สุ่ม comp สุ่มต้องลงทุนเสมอและยิ่ง comp slow roll ที่เลเวล5ค่อนข้างลงทุนเยอะพอสมควร อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ถ้าเราไม่ได้3ดาวก็ลำบากก็ต้องมานั่งเลือกว่าจะสุ่มต่อไปหรือจะ level up ถ้าสุ่มเยอะไปก็อาจจะไม่ทันแล้วคนอื่นเขาแบบไปเวล8กันหมดแล้ว ก็เหมือนกับเราขาดทุนและประเด็นคือเวนแพ้ทาง meta ในปัจจุบันค่อนข้างเยอะครับไฮเบอร์ดิงเกอร์ burst ถึงเวนแถมตัดเลือดด้วยคาม่าก็ยิงโดนเวน comp คาม่าแก้ทางเวนได้ดีมากเพราะว่าเราอุดเวนอะเวนเป็นตัว1บาทที่ค่อนข้างจะบางอะเราต้องวางตัวอุดเวนได้เยอะคาม่าก็ชอบยิงแบบสุ่มถ้ามายืนติดกันคาม่าก็จะดีดมาหาเวนเวนก็ตายได้เลยเวลคอร์ดเหมือนกันเวลคอร์ดก็ยังอยู่สามารถฉีดโดนเวนได้สบายๆยังไม่นับพวก CC อย่างเวียโก้หรือวอลลีแบร์เวนค่อนข้างเก่งแต่แพ้ทาง meta เยอะมากและคือมัน nerf ตัวที่กำลังจะหลุดจาก meta อีกแล้ว Comp เวนมีเล่นได้ครับ อาจจะเล่นแค่คน 2 คน ถ้าเกิดก็เก่ง ถ้าไม่เกิดก็ซวยหน่อย แต่นี่คือมัน nerf อีกแล้ว แล้วใครจะไปเล่นเวนเนี่ย nerf เยอะด้วยเนี่ย ทั้ง damage skill แล้วก็ damage พื้นฐาน ค่อนข้างที่จะโมโหครับผม ถึงจะไม่ค่อยได้เล่นเวนเยอะมากขนาดนั้น แต่ก็เซ็งที่เหมือนกับเราจะขาด comp ไปอีกหนึ่ง comp เลยทีเดียว ตัวต่อไปครับผมคาริต้าก็โดน nerf ที่ 3 ดาว ทั้ง skill แล้วก็พลังโจมตีที่จะเพิ่มขึ้นอีกแล้ว comp slow roll โดน nerf หมดเลย อะไรจะเกลียด comp roll ขนาดนั้น คือ comp roll มันลงทุนเว้ย แล้วคือมันไม่ได้โกเหมือนกับเลียวน่า3ดาวที่แบบมันเอาไม่ลงอันนั้นนะเวอร์จริง แต่ไอ้พวกเนี้ยที่แบบมันต้องการของพวกเคลสคาริต้าพวกเวนเนี่ยมันต้องการของที่ดีหน่อยพอสมควร แล้วก็ต้องไป 3 ดาวถึงจะสู้พวกตัวหลังเกมได้ มัน nerf แบบนี้คือจะไม่ให้เล่นตัว slow roll เลยใช่ไหมคาริต้าโดน nerf ครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าคนเริ่มเอากลับมาเล่นกับกองทหารแล้ว แต่ว่าผมก็ยังไม่คิดว่ามันควร nerf คาริต้ามัน nerf เยอะเกินไป คิดว่ากูโมโหกับคาริต้าแล้วมัน nerf คลาสสิกคลาสสิก3ดาวโดน nerf skill อะไรเนี่ย ผมเพิ่งทำคลิปลุงอรุณ slow roll มา และกำลังจะมีมาเทา slow roll เป็นคลิปต่อไป ซึ่งก็มีคาริต้าเป็นตัวแบก มัน nerf หมดเลย 4 ตัวครับผมคาริต้าเคลสเวนคลาสสิกที่โดน nerf และเป็นตัว slow roll 1ดาว เขาบอกว่าตัว 1 บาท slow roll ตอนนี้คนเล่นเยอะเกินไป และมันดูเก่งเกินไปกว่าที่มันควรจะเป็นก็เลย nerf อันนี้เขาเขียนไว้ใน patch นะ ผมคิดว่ามันไม่แฟร์ในเมื่อ comp meta ปกติดาเวนเวลคอร์ดไฮเมอร์พวกนี้คือ comp หลังเกมหมดเลย คนที่เล่น comp slow roll พวกนี้จะไม่ไปเบียดเบียนกับพวกนั้นแน่นอน คนที่เล่น comp slow roll พวกนี้ต้องรีบ slow roll ต้องสุ่มให้ดี เพื่อที่จะได้ 3 ดาวแล้ว level up ให้ทันพวกนั้นน่ะนี่คือ 4 comp เลยนะครับ ที่คนเล่นอยู่แล้วอาจจะไม่เล่นก็ได้ใน patch ต่อไปนั่นหมายความว่าคนมันก็ไปเบียดเบียนพวกเกียรติชังเวลคอร์ดพวกดาเวนอีกอะดิค่อนข้างเดือดพอสมควร แล้วเหมือนกับเขาไม่รู้จะทำอะไรดี nerf เยอะเกินไปกู buff เลือดวลาดแม่งเลย50วลาดได้ buff เลือดเป็น700ฮะวลาดเนี่ยนะไม่ได้เป็นตัวที่เก่งน้อยเกินไป แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวที่เก่งเกินนะ ไปยุ่งอะไรกับมันนะเหมือนก็แบบ nerf เยอะเกินไปแล้วหาอะไร buff แก้เซ็งดีกว่า ตัวต่อไปครับผมแบรนด์ได้ buff damage ที่ทุกดาวเลยก็ถือว่าโอเค แบรนด์ก็พอมีที่เล่นอยู่ใน comp เกียรติชังโซลกาโซลกาครับผมก็ได้ buff damage เหมือนกันที่ดาวหนึ่งแล้วก็อีก 3 ดาวทีตาน่าครับผมก็ได้ buff พลังโจมตีพื้นฐานเหมือนกันเป็น buff เล็กๆ น้อยๆ สุดๆน็อกเทิร์นก็ได้รับ damage ของ damage ครับผมน่าจะเป็น damage ปาดควงของมัน เพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็นูนูครับผมเขาคงยังจะเกลียดนูนูสุดๆ ไม่อยากให้รับประทานอาหารอร่อยเกินไปก็เลยโดน nerf ที่เลเวล3ตัวต่อไปครับผมอฟิลิออสโดน nerf mana อีกแล้ว เฮ้ย มึงหยุดยุ่งกับ 200 ปีของมึงเลยนะอฟิลิออสคือกำลังจะกลับมาแล้ว กูกำลังจะพยายามทำคลิปเล่น comp อฟิลิออส200 ปียังไงให้ชนะ เพราะมันคือ comp โปรดกู มึงมา nerf mana สูงสุดอีกแล้ว แล้วกูจะเล่นมันได้ไหมเนี่ย อาฟิลิออสในปัจจุบันต้องการโชจิน ไม่ก็กุนซู ไม่งั้นกว่าจะปิ้วๆของพี่แกไม่ได้ใช้ skill ตายก่อนแน่นอน อาฟิลิออสเป็นตัวที่ต้องการของพอสมควรถึงจะเล่นได้ ต้อง2ดาวต้องการของ และ comp ในทีมต้องมีตัวแทงได้ด้วย เพราะอาฟิลิออสพี่แกมันติด shield ไง ยิงปิ้วๆไปเรื่อยๆสักพักถึงทำ damage ได้ กว่าอาฟิลิออสจะเกิดคือต้องมีแทงที่ดีมากๆ ไม่งั้นไม่เกิด ไม่งั้นโดน burst ไม่งั้นโดนล้วงตายห่าหมดแน่นอน และคืออาฟิลิออสมาโดน nerf mana สุดๆแบบนี้ จะเล่นยังไงเนี่ย คือจะให้ไปเล่นพลยิง4ให้ได้เลยใช่ไหม ถึงกับ buff มาแล้วก็ nerf อาฟิลิออสแบบนี้เนี่ย ปัจจุบันอาฟิลิออสคือแบบผสมสุดๆแล้วนะครับ แต่ก่อนเล่นรัตติการ 6 ไปเลยชิวๆ ปัจจุบันต้องแบบผสมกับเกาะเหล็กบ้างให้มันถึกๆ อัศวินบ้าง ต้องผสมรัตติการนิดนึงด้วย มันเล่นยากมากๆ แล้วคือมันต้องทำอะไรกับอาฟิลิออสอีกเหรอ nerf mana สูงสุดคือต้องตีเพิ่มอีกตั้ง 2 ครั้ง ผมเห็นอาฟิลิออสกลับมาแล้ว แต่ไม่ได้กลับมาถึงขนาดทุกคน one trick เล่นอาฟิลิออสอะมันพอกลับมาได้ มีแค่คน 2 คนที่พอเล่นได้ คือเจออาฟิลิออสกับพอ build comp อาฟิลิออสในเกมนั้นได้อะ และคือมัน nerf อีกแล้วคือจะให้ไปเล่นตัวอื่นใช่ไหม แจ็คครับผมได้ buff มาบ้าง ดีที่ผมจะไม่ได้เดือดแจ็คอีกรอบใน patch นี้ โบนัส damage ที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ ทุกดาวเลย draven ได้ buff พลังโจมตี what the that โอ้ย ไม่เข้าใจอ่ะ มัน nerf ตัวที่กำลังจะโดนถีบออกจาก meta และ buff draven เนี่ยนะ draven โดน nerf มาก็จริงแต่มันโดน rework ที่ดีมากๆ คือตีเจาะเกราะชนะ meta ทุกตัวในปัจจุบันแน่นอน และคือมา buff พลังโจมตีพื้นฐานของมัน ซึ่งเป็นหนึ่งในอะไรที่โดน nerf มาเพราะมันได้ rework ไป buff draven ทำไมอ่ะ คนมันเล่น draven อยู่แล้ว มัน nerf comp อื่นๆก็จะเหลือแต่ comp draven ในอนาคต comp เล่นแล้วรอดกูอาจจะมีแต่ draven comp เดียวไปเลยก็ได้มั้งเนี่ย คือ draven มันเป็นตัวเจาะเกราะอยู่แล้วครับ ไม่ต้องออกลาวิปเปอร์ รอดใน meta ปัจจุบัน ปัจจุบันเขาต้องออกลาวิปเปอร์กันทุกตัวอาฟิลิออส lucian แจ็คแบบนี้อาจจะต้องออกหมดแล้วด้วย draven ไม่ต้องออกเพราะว่า passive ใหม่เจาะเกราะ 50%ก็มีที่ไปออกอย่างอื่นดีกว่าชาวบ้านเขาด้วย แถมนี่ก็ได้ buff ด้วย อะไรของเขาอะ meta มันจะเริ่มกลับมาแคบลงแล้วนะครับ แล้วก็มีการ buff mana Fiddlesticks ให้ใช้ mana ได้เร็วขึ้น แล้วก็ลด mana สูงสุด ต้องดูแล้วกันผมอาจจะ overreact อาจจะเดือดเกินไป แต่มันคือจากความรู้สึกแรกที่เราได้อ่าน patch อะเรารู้เลยว่าเขาอยากให้เราเล่น comp อะไรอะแชมเปี้ยน 5 บาทครับผม อาจจะคานได้เพิ่มพลังโจมตีหลังจากที่พี่แกทำการ swing right around ไปนะครับ เพิ่มขึ้นนิดนึงที่ 1 ดาวแล้วก็ 2 ดาว แล้วก็ buff damage เคล เคลกลับมาแล้วนะครับ เคลกลับมาใน meta เรียบร้อย สามารถเล่นได้ทั้งต้นเกม ค่อยๆ บิวบรรเทาดีๆ ไปจนถึง late game ยกของให้เคลไปเลย ถ้ามันออกนะ หลายๆ ครั้งมันไม่ชอบออกให้ผมไม่รู้ทำไม แต่คือเคลได้ buff พลังโจมตีพื้นฐาน นั่นหมายความว่าก่อนที่นางจะเปี้ยงๆสายฟ้าเนี่ย นางก็จะพอมี damage พอฆ่าได้ด้วย คนที่ใส่เคล Deathblade ก็จะได้เปรียบไป คือมันดีอยู่แล้วอะเนี่ยผมสรุป patch นี้สั้นๆได้เลย nerf ตัวดีๆ ที่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นใน meta แล้วก็ buff ตัวที่มันเก่งอยู่แล้วอยู่ใน meta ตลอดแน่นอนหงุดหงิดสุดๆ แล้วก็สุดท้ายไม่รู้เขาเมาหรืออะไรเขาบอกว่าเวียโก้3ดาวจะเก่งสุดๆฮะ คนที่มันเขียน patch มันทำอะไรของมันอยู่วะตัว3ดาว5บาทมันเก่งทุกตัวอยู่แล้วอะมันเวอร์อยู่แล้ว ไม่ต้องเขียนก็ได้และคือไม่บอกด้วยซ้ำว่ามัน buff อะไรของมัน เวียโก้3ดาวมันเก่งอยู่แล้วใส่โชจินไม่ใส่อะไรก็ตามในเวียโก้3ดาวมันเก่งอยู่แล้ว ใส่แค่ Quicksilver ชิ้นเดียวยังเก่งเลยอะ เพราะมัน3ดาว5บาทอะไรเงี้ยมันก็เก่งอยู่แล้วอะ ไม่เข้าใจว่ามันจะเขียนทำไมไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรไปกับ patch นี้ไม่เข้าใจว่ามันต้องการอะไรใน patch ต่อไปของ TFT เนี่ย เอ้ยอย่างที่บอกครับผมอาจจะเดือดเป็นพิเศษใน patch นี้เพราะว่าแบบมัน คือเกมตอนนี้มันกำลังโอเคอยู่แล้วมันอยู่ในจุดที่ดีอ่ะ มันสมดุลน่ะไม่ใช่ทุก patch ที่จะบอกว่า TFT มันสมดุลด้วย buff ไอเทมครับชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้ buff พลังโจมตีโบนัสพิเศษเป็น 45% จบ ค่อนข้างที่จะกำหมัดค่อนข้างที่จะโมโห เพราะว่าหลังจากนี้คือ comp หลายๆ comp อาจจะหลุด meta ไปเลย อย่างที่บอกครับผมอาจจะยังอยู่ก็ได้โดน nerf ไม่ได้แปลว่าหายแต่มันโดน nerf เยอะมากๆกับ comp ที่มันกำลังจะหายไปอยู่แล้วอะ แล้วมันไป buff Kayle ไป buff draven ซึ่งทิ้งให้มันอยู่ในปัจจุบันอะไรก็ตามที่มันเป็นอยู่แล้วก็ได้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เหมือนกับ buff เพราะคนไม่เล่นไม่คนเล่น draven เต็มไปหมดเลยคนหยิบ Kayle ท้ายเกมเต็มไปหมดเลย ต้องมาดูกันแล้วกันครับผมว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปขอโทษที่อาจจะเดือดเกินไป แต่ว่ามันน่าเดือดจริงๆ หากชอบคลิปนี้นะครับหากชอบที่ผมเดือดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมอัพคลิป TFT ทุกสัปดาห์เลยและติดตามกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปครับ